สวัสดีจุมกระแมงบะอน วันนี้มี ของจาก FC ส่งมาให้ถึงบ้านนะครับ เป็นของชิ้นแรกผมก็เลยถ่ายคลิปเพื่อ ให้น้องเขาเห็นนะเอาไหมนี่นี่คือของชิ้นแรก
อ่ะ ไปดูเขาเข้ามาส่งยัง
มาแล้ว
ไปไป
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอ่าเป็นของชิ้นแรกตั้งแต่ผมทำคลิปในนามคนกรุงเทพ ไปดูไปดู
ไปคนกรุงคนกรุงเทพไป โอ้นี่นี่นี่รถของคนกรุงเทพนั่นแหละ
ได้ทำคลิปมาสองเดือนรถจอดเต็มบ้านเลย
อันอันนี้ขโมยใครมาบ้างเนี่ย
สวัสดีครับ
คุณไพรัตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่สรุปมา ขอบคุณครับ
เออ คุ้นๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
คนคนส่งของนี่แบบ คุ้นๆนะนะมันหน้าตาเหมือนดาราคนหนึ่ง
คุณมาก
ฮะ
ดาราเกาหลี
เออคุ้นๆอ่ะโอเคขอบคุณมากครับไป
โอเคไปดูกัน เดี๋ยวเราไปแกะกันในบ้าน
เปิดไฟหน่อย เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยว FC ไม่เห็น
อ่า วันนี้ เป็นของขวัญชิ้นแรกตั้งแต่ผม ใช้ชื่อในนามคนกรุงเทพมาเนี่ยตั้งแต่ผมทำคลิปฮาๆตลกตลกมาเนี่ย นี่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 
มาเปิดดูดิเปิดดูหน่อย
ดูนี่ดูนี่ นี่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 
เดี๋ยวดูชื่อ
นี่
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ FC นะครับ FC ส่งของมาให้นี่คือ ของชิ้นแรกที่ได้จาก FC
อืม
นะแล้วก็ขอบคุณจากใจเลยนะจำไว้นะน้องคนที่ส่งให้ผมเนี่ย ชื่อนาย
อ่านออกไหม
นายพิรม ได้ รินรำนี่
ไป
ฟังนะนายพิรมได้รินรำเย้
เฮ้ยรอเรือทำไมชัดจังนะ
ทำไมพูดสำเนียง ทำไมพูดสำเนียงแปลกๆอย่างนี้นี่ นายพิรมได้รินรำนี่ <laughs> เขาส่งอะไรมาให้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีหลังแต่ผมขอบคุณ น้องเขาก่อนเด้อ พี่ขอบคุณมากเด้อที่ส่ง ของขวัญมาให้ มันจะเป็นอะไรพี่ไม่รู้ เพราะว่าน้องทักแชทเข้ามาบอกว่าจะส่งของมาให้ นะน้องทักแชทมาหาผมแล้วจะส่งของมาให้พี่ก็ให้ที่อยู่ไปแล้วน้องก็ส่งมาจริงๆ ก็ มาดูกันไหม
อ่ะเอาดิ
มาดูกันไหม
อยากรุ้นเหมือนกัน
<laughs> เนี่ยที่ผมทำคลิปเพราะว่ามันเป็นของชิ้นแรก ที่มี FC ส่งมาให้ ขอบคุณน้องมากๆเลย นี่
อุ้ยที่มันคุ้นๆเนี่ย
ไอ้นี่เดียว
<laughs> มันคุ้นๆว่ะ
ไอ้นี่หน้าคุ้นๆเว้ย
เออ
เหมือนเคยเจอที่ไหนวะ
เอ้ยที่ที่เราไปทุ่งนาเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุ้นๆเปล่า
เหมือนเคยเจอมันที่ไหนวะ
ตอนที่ไปทุ่งนาแน่เลย
หน้าคุ้นๆเว้ยเดี๋ยวให้ลุ้นก่อนนะจ๊ะ อันนี้หน้าคุ้นๆเว้ยเฮ้ยข้างหลังอะไรวะโอ้เนี่ยไม่รู้ไม่รู้
เออ <laughs> อ่าไม่รู้จะรู้ได้ไงอ่ะ
ว่าเออรู้ผมว่าคนรู้แล้วแหละเดี๋ยวแกะแกะแกะ
<laughs>
อื
เฮ้ยเอาเอาเอาแกะดีๆเอาเอาปากปากกัดออกเลยปากกัดดึงเลย
เหมือนเอ้ย ไม่เหมือนน้องเขา น้องเขารู้ได้ไงว่าผม
ชอบใส่แบบนี้ใช่ไหม
จริงๆถ้าผมหาซื้อเองมันก็ไม่กี่บาทหรอกใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ยมันคือ
หายาก
เนี่ย เขาเรียกว่ามันทางใจไงใช่ไหม มัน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 เป็นเรื่องของความรู้สึก
เนี่ย อ่าอ่าดูดูอ่า
โอ้ไอ้นี่ไม่ไม่รู้
อ่าดูเฉยไม่ไม่อ่านนะไม่ออก
ฮะ เนี่ย
เอ่ออันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าใครนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
เออผมไม่รู้โอเคไหนไหนดูดูอีกไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
ดูดูอีกข้างนะจ๊ะ
เนี่ย อีกข้างไหมอีกข้างนะโอ้
ขอขอดูหน่อยนะจ๊ะ
กูว่าไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งกูว่าเขารู้หมดแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่มีใครรู้หรอก
ฮึบ ยังไม่รู้นะผมผมก็ยังไม่ได้เปิดดูนะนี่ครั้งแรกดูด้วยกันนะ
อ่ะ
แต่รู้แล้วแหละว่าเขารู้เลยนะจ๊ะเนี่ย
โอ้
นี่
เฮ้ย
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ใช่ มันคุ้นๆที่เราไปทุ่งนาเมื่อวานนะ
โอ้โหไอ้นี่มันน่าคุ้นๆไปไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะ
เนี่ย อ่ะ เฮ้ยต้องใส่ต้องใส่หน่อย
อืม ต้องใส่เลยบ่
ใส่หน่อยเออวิธีวิธีการใส่ใส่ยังไงอ่ะอ่ะวิธีการใส่
ใส่ ใส่ยังไงครับใส่ยังไงครับ
อ่าต้องยกเท้าขึ้นสูงๆแล้วเหยียบลงแรงๆเอออย่างนี้แหละใส่เข้าไป
เอ้ยเอ้ ยเดี๋ยว เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่รู้ใช่ไหมมึงไม่รู้ใช่ไหมไม่มึงไม่รู้ใช่ไหม
อันอันนี้ก็ไม่รู้ก็ใส่ยังไง
ไม่รู้ใช่ไหมไหนลองเดินดิ
<laughs> เด้อ
ฮ่า
เอ้ยรู้
ไหนธรรมดาที่ไหนเนี่ย
รู้รู้สึกว่าแผ่นดินมันสูงขึ้นไหม
เออรู้สึกดีเว้ย
ฮะ
ทำไมรองเท้าคู่นี้มันรู้สึกดีต่อจิตใจอย่างไรวะ
เออ
อืมอ่านะนะ
เออไม่ใส่แต่ในบ้านไม่ไม่อยากให้โดนเปื้อนโคลนเปื้อนดินเลยนะเนี่ยรองเท้าแบบเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวต้อง
มึงต้องเก็บไว้บูชาไหม
คู่นี้ต้องเก็บไว้ใส่นานๆอ่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่ะให้ดูก่อนนะ นี่ขอบคุณมากน้อง FC นะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ปลายเท้านี้เอาไป
อ่า
ปล่อยไฟดีไหม
ไม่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 เออคู่นี้รักมากคู่นี้รักมากไอ้สองคนนี้ผมรักมากเลยนะเนี่ยอ่าขอบคุณนะขอบคุณ
อ๋อ เนี่ย
อ่า
อืมชอบมากสองคนนี้นะ
อ่า
อืม
ขอบคุณ FC นะครับน้องพิรม ด่านได้รินรำ
อืม
ได้รินรำนี่ขอบคุณครับ บ๊ายบาย